ความจริงธรรมะมันถ้าพูดถึงอย่างนั้นมันไม่ยากอย่างที่คนอื่นเขาพูดอ่ะเขาบอกว่าโอ้ยากพระอรหันต์ไม่มีโสดาบันไม่มีอะไรไม่มีอ่ะ มันมีไม่ได้เกิดไม่มีหรอกหาไม่ได้หรอก ผมว่ามีแหละ ถ้าผมคิดในตอนนี้นะคือความคิดผมเปลี่ยนไปแล้วครับ ครับ <laughs> ผมว่าใครตั้งใจพูดถึงว่ามีความตั้งใจจริงใจ ที่จะ ศรัทธา อย่างเงี้ยผมว่า คนนั้นมีโอกาสครับมีโอกาสทุกคน <laughs> จะมีโสดาบันได้ ที่ไหนมีมรรคองค์แปดก็จะมี สกิทาคามีได้ที่ไหนมีมรรคองค์แปดก็จะมีอนาคามีได้ที่ไหนมีมรรคองค์แปดก็จะมี พระอรหันต์ได้แต่ที่ไหนไม่มีมรรคองค์แปดโสดาบันก็ไม่มีที่ไหนไม่มีมรรคองค์แปด สกทาคามีก็ไม่มีที่ไหนไม่มีมรรคองค์แปดอนาคามีก็มีที่ไหนไม่มีมรรคองค์แปดธรรมะที่ไหนไม่มีมรรคองค์แปด พระอรหันต์ก็จะไม่มีมรรคองค์แปดนี้ใครเจริญมรรคองค์แปดจริงๆผมว่า จะเป็นคนบรรลุได้นะครับคือว่าถ้าศรัทธา ก็ตัวนี้ผมว่า คนที่จะบรรลุนะไม่ได้ยากเย็นเหมือนที่ก่อนที่เราเข้าใจกันนะ คือคนไหนถึงแล้วจิตถึงแล้วศรัทธาถึงแล้วก็คง ก็พ้นจากทุกข์ได้ปัญญามันก็เกิดอยู่แล้วครับ ผู้ถึงเห็นตรงนี้มันก็ปัญญานี่ปัญญาที่สุดแล้วเห็นมรรคองค์แปด ครับ ก็ สูงสุดก็อยู่แค่นี้ครับปัญญาก็อยู่แค่นี้แหละจะไปรู้อะไรอีกล่ะใช่ไหมล่ะเรื่องอะไรก็ มันไม่เกินนี้แล้ว ก็สิ่งที่พ้นทุกข์ได้ก็ ด้วยประการนี้ มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว เราจะเอาอย่างอื่นมาว่าปัญญายิ่งกว่านี้ไม่ใช่ ผู้ใดมีปัญญารู้ มรรคองค์แปดรู้เห็นเข้าใจ ศรัทธาได้บำเพ็ญได้อะไรก็สูงสุดแล้วมรรคมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมปโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิครับ ก็แปดตัวนี้ก็ ผมก็คิดว่าพอเพียงครับเพราะ มันก็ดีหมดแล้วมันก็สะอาดหมดแล้วใครจิตถึงตรงนี้ก็คงจะเป็นจิตที่สะอาดที่สุดแล้ว ก็ตอนนี้ผมก็เป็นฆราวาสว่าไม่จำกัดครับผมว่าเป็น พระเจ้าก็บอกว่าท่านโปรดคนยังไงท่านโปรดพระภิกษุพระภิกษุณีก่อนท่านก็โปรด อุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาก่อน ท่านก็โปรด โปรด เดรัจ พราหมณ์เดรัจฉีที่เป็นลัทธิอื่นอย่างนี้แต่เขาว่าทำไมท่านโปรดเดรัจฉี ลัทธิอื่นเพราะว่าท่านบอกว่า แม้แต่พวกเดรัจฉีลัทธิอื่นนั้นจะเข้าใจธรรมะของท่านเพียงบทเดียวมันก็เกื้อกูลประโยชน์ ให้ผู้ที่ ได้รู้ตัวนี้ได้รู้บทนี้สักบทเดียว ก็เป็นประโยชน์มหาศาลแล้ว ครับ ก็ ศาสนาเราเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ มันเหมือนกับว่า อาสวะมันหมดอาสวะแล้ว ผู้ใดก็อ่านดูทั้ง8ข้อละมันไม่มีอะไร ที่มันจะต้อง ไปหาอีก ก็ความดีความถูกต้องของมนุษย์ของธรรมะ มันก็อยู่ตรงนี้เองครับมันไม่อยู่ที่อื่นครับ คือเราพูดถึงศีลเราพูดถึงสมาธิเราพูดปัญญา มันก็อยู่ในนี้หมดครับมันสมบูรณ์แบบครับ จิตใจมันปิติขึ้นมามันเหมือนกับว่า มันเหมือนยกอะไรออกจากจิตอะไรไม่มีความหนักไม่มีน้ำหนักเลย มันจิตมันเหมือนเฉยๆลอยๆลอยๆอยู่อย่างนั้นนะ เมื่อก่อนก็ฟังอะไรก็กลุ้มเนาะอะไรไม่ถูกใจเราก็หนักใจหน่อยเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็มันก็ไม่หนักอ่ะ จิตมันเบาครับ